เอ๊ะ นั่นใครอ่ะเอ้าศิษย์น้อง วันนี้คิดจะท้าดวลกับข้าหรือ อยากเจอกระบี่แข็งแทงไม่ยั้งของข้า ก็เข้ามา
แน่อยู่แล้ว กลัวซะเมื่อไหร่
อ้าวเฮ้ยทำไมดาบข้ามันเหี่ยวไม่สู้ซะงั้นล่ะ
เอ้าท่านพี่
โอ้โทษทีน้อง ใจพี่สู้ แต่กระบี่พี่ไปไม่ไหวจริงๆช้าก่อน
โห เซ็งเลย
มีปัญหาใจสู้ แต่กระบี่ไม่สู้ เอานี่ไป พลังแห่งธรรมชาติช่วยเจ้าได้ จะทำให้กระบี่ของเจ้าทั้งแข็งทั้งทน จนต้องร้อง
โอ้โห ดีจังเลยท่านพี่
งั้นเรามาดวลกันใหม่ ให้มันไปเลย
ว้าว กระบี่ท่านทั้งแข็งทั้งทนจนเราดวลกันได้
นี่ไง ฟันไม่ยั้ง
มาเลยท่านพี่
เมจิกเอ็มพลังแห่งธรรมชาติสร้างความสุขให้กับชีวิตทุกคู่